อยู่คนเดียว
ใช่เหรอ
ค่ะ
อยู่คนเดียวอ่ะ
อืม
อืม ไม่อยู่กับแฟนว่ะ
ยังไง โอ้ยถ้ามีแฟนก็คงไม่มาเล่นแอปนี้หรอก
โอ้ยพูดอย่างนี้ทุกคนเลยอ่ะโอ้ย
<laughs> ชื่ออะไร
ชื่อไกด์ครับผม
อ๋อ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ไม่บอก
เอ้า
ชื่อแบมชื่อแบม
อือหืออื้อหือนี่เรียนอยู่ปะเรียนอยู่ปะ
ขึ้นปีหนึ่งค่ะ
ขึ้นปีหนึ่งน่าจะไม่จบละ
ทำไมอะ
เจอเราต่อยก่อนอะ
โอเค เรานี่เรียนอยู่ปะ
อันเรียนครับผม
ปีอะไรอะ
เอาปวสปีสองครับ
อ๋อ
อืมเดี๋ยวเราถามก่อนนะเธอ อยู่นครปฐมใช่ปะ
ใช่
คือเธอเป็นโควิดปะเนี่ย
บ้า
เอา
ไม่เป็น
ไม่เป็น นึกว่าเป็นถ้าเป็นเราจะได้ใส่มงใส่แมสไงอืม
ไม่เป็นไม่เป็น โอ้ยเกินไป
เอาเหรอ อันนี้อยู่กับใครอ่ะ
อยู่คนเดียว
ใช่เหรอ
ค่ะ
อยู่คนเดียวอ่ะ
No.
อืม
อืม ไม่อยู่กับแฟนว่ะ
ยังไง โอ้ยถ้ามีแฟนก็คงไม่มาเล่นแอปนี้หรอก
โอ้ยพูดอย่างนี้ทุกคนเลยอ่ะโอ้ย
<laughs>
อืมอันนี้คือเตรียมตัวจะนอนแล้วเหรอเนี่ย
เปล่า นอนเที่ยงคืนอ่ะ
แล้วเธอทำอะไรนอนตั้งเที่ยงคืนเนี่ย
ก็นั่งเล่นอย่างเงี้ยเรื่อยๆอะ
อ๋อนั่งนั่งเล่นคนเดียววะเหรอ
อืม
เอาเราไปนั่งเล่นด้วยไหมจะได้ไม่เหงา
<laughs> ปกติอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่กำแพงครับผม
กำแพงเมืองจีน
เออกำแพงเมืองจีนมันจะสูงสูงแห่ตลกเหรอเดี๋ยวก็ลีหลุดหรอก
อ๋อ
เดี๋ยวลีหลุดง่ายๆนะเธออ่ะอืม
กำแพงเพชรอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ติดกับนครสวรรค์พิษโลกพิจิตร
โหไกลนะเนี่ย
ไกลอ่ะไม่เกินใจเราหรอกเฮ้ย นี่
จริงๆเราอยู่ปทุมแต่ว่ากลับบ้านมาอยู่นี่
อ่ะ กลับบ้านมาอยู่นี่คืออยู่ไหนอ่ะ
อยู่เราเรียนมากรุงเทพอ่ะเลยไปอยู่ปทุมที่โน่น
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้
อ๋อเรียนสายอะไรอะเธอ
ปูเซ่มเจ้าของธุรกิจ
เย็ดเค นี่จะมาเปิดธุรกิจอะไรอ่ะ
ก็บ้านทำฟาร์มหมูใช่ป่ะ
อ่ะ
ก็กำลังทำ เนื้อหมูแปรรูปส่งนอกอยู่
โอเคเราจะไม่กินหมู
<laughs> โอเค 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 ได้ได้ได้
อย่า อย่าอย่าล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ได้นะ พูดอย่างนั้น ได้เลยได้เลยได้เลย
ทำไมเหรอเธอจะทำอะไรเหรอ
อะไรนะ
เธอจะทำอะไรเหรอ
บ้าก็ไม่กินหมูก็โอเค
อ๋อนึกว่าจะแน่นึกว่าจะแน่ซะอีก
ยอมครับ
อี
พอแล้วครับ
อี
เล่นกีตาร์แบบปะ
เล่นไม่เป็นครับผม ทรง
หมดแล้ววะ
ทำไมทรงเหมือนเล่นเป็นเหรอ
เออ
โอ้โหเย็ดเค
ทรงแบบน่าจะเล่นเกมปะ
โอ้โหหน้าตาเราแบบหน้าติดเกมขนาดเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ
เย็ดเคว่ากูติดเกมกันอีกแล้ว
ติดปะ
ไม่ติดครับผม
อ่ะแล้วติดเลย
ติดคนในจอ
โอเค
โอเคโอเคนะ ทับใจทับใจ ถ้าทางจะเหงามากนะเนี่ยเธออะ
เหงาเหงา
อืมเราเชื่อเธอเล่นกีตาร์เป็นเหรอ
เป็น
ไม่คิดจะดีดให้เราฟังสักเพลงสองเพลงเหรอเธอ
เอาเพลงอะไรอะ
เอาเพลงที่เธอชอบอ่ะอืมเพลงอะไรก็ได้
ชอบหมดทุกเพลงเลย
ก็เล่นแม่งหมดทุกเพลงเลยครับผม อืม
เอามา
โอเคเอาโห สุดยอดเพราะชิบหาย
ว่า
ไอ้เชี่ยจริงคือ
ฮะ
ตรงๆเลยนะเอาตรงๆเลยว่าเธอ
อ่ะ
คือแบบ เราไม่เคยเห็นใครแบบเล่นกีตาร์เพราะเท่าเธอมาก่อนเลยนะแบบไอ้เชี่ยแค่ดีดกิ้งเอาอย่างเงี้ย
ยัง ยัง ยังยังยัง
เอาอย่างเงี้ย
ไม่กล้าเล่นละไม่เล่นเหรอได้ปะ ไม่เล่นเหรอได้ปะไม่เล่นเหรอได้ปะ ไม่เล่นเหรอได้ปะ
โอเคมา
แย่ดีแย่ดีแย่ดี
เอาสัตว์กระโดดเตะได้เลยเนี่ย
ไปเล่นละไปเล่นละ
เอาเอาเร็วๆดิเธอเราอุตส่าห์รอแล้วรอชมรอฟังเลยนะเนี่ย
โอเคมา
โอเค เอ้ยเมื่อไหร่จะร้องอะ
อย่า ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
โอ้โห
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
เธอนี่หลายใจจริงๆเลยนะเนี่ย
เอ้า อะไรวะ แล้ว
แอนล่อเอ้ย
เออ
หยอก
เยี่ยวเยี่ยวแล้วก็ได้เยี่ยว
เย็ดเคกูเจอแรปเปอร์
อี
เฮ้ยเธอเล่นมานี่เธอทหารเจออะไรวะ
เจอ
เจอทหารแล้วเจอคนที่ใช่หรือยังอะ
ยากนะยากนะ ยากนะ
เอายังอีกเหรอ เฮ้ยยังอีกเหรอ
อะไรอ่ะอ๋อจะโชว์เสื้อเหรอจะโชว์เสื้อเหรอ
เออโชว์เสื้อถุย
เอ้ยสวยสวยสวย
ถุย
โอ๊ย ฉันเครียด
เครียดหมายถึงเครียดกับการเล่นกีตาร์
เครียดกับ
เครียดกับ
ไม่ใช่อะไรนะ
ชื่อไกด์ครับ
อ๋อเออลืมลืม
อ่าฮะ
ไกด์แบบไกด์นำเที่ยวเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อไก่ครับผม
อ๋อโอเค
เล่นตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
เพิ่งเล่นอ่ะ
เพิ่งเล่น
เจอมาประมาณสี่ห้าคน
สี่ห้าคนเป็นไงบ้างอ่ะสี่ห้าคนก่อนหน้าเนี้ย
<laughs> หมดคำสีเว้า
เป็นไรอ่ะ
<laughs> ก็แบบ เจอทหารใช่ป่ะแล้วก็แบบ พูดแบบว่า เออเขาดูหน่อยเขาดูหน่อย เออแล้วก็เจอฝรั่ง
อ่า
ตุรกี
อ่า
แล้วก็เจอ ผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า
อืมนั่นแหละ
แค่นี้นึกว่ามีอะไร เราอุตส่าห์ตั้งใจฟังแล้วเธอ
ก็แค่นั้นแหละ
เย็ดเค นี่เธอจะหลับแอบแล้วหลับปะเนี่ย
จะหลับแล้วนะ
เย็ดเคจะดีแล้วหลับเหรอเนี่ย
บาง
อันนี้ลูกเธอเหรอ
รุ่นไหน
เนี่ย
อ๋อใช่
ง้อ หล่อเท่เอาไอ้เหี้ย ง้อ หล่อเท่ไปอีก
ถ่ายแบ